สบายดีป่าลุงพบพบส่งน้องมอสคือเก่าป่าลุง มื้อนี้ก็อยู่นาคือเก่าป่าลุงเอ้ย ออกมาเล่นนำน้องบี ฝนก็ตกรินตกพลอยป่าลุงเอ้ยฝนตกพลอยลมก็ลอง ลมแรงขนาด ว้าจนหนาวจนเปียกเบิดป่าลุงเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ตกฝนก็ ดังไฟพุ่นน่ะสมุนถาเลย เฮาก็ซื้ออันนั้นมาให้ แม่น้องมอสเฮ็ดหวาน
ของหวานกิน
ได้น้ำตาลครึ่งโลกะทิ
มือไม้
น้ำตาลครึ่งโลกับกะทิขวดหนึ่งบ่ลุงเอ้ย ว่าแม่แม่น้องมอสสิเฮ็ดหวานว่าซั่นก็เลยซื้อกะทิกับน้ำตาลครึ่งโลมาให้บ่ลุงเอ้ย อืมฝนก็ตกพลอยอะ
ขนม
อืมขนม ได้ขนมแล้ว
ขนมมันนี่
อืม
ขนมมันนี่แม่
เออนี่จะกำลังซื้อ
กำลังเฮ็ดหวานบ่นั่นน่ะ
กิน
อ่าน้องเยี่ยมลอกลอกผ่านอยู่บ่หั่นน่ะ
หวานฮะ
ลอกผ่านอยู่บ่ เอาอือมาแต่ไสบ่แม่
เต้เขาหนีให้กินอ่ะ
เอาก็นั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่ ลอกก็ลอกเป็นหน่วยแบบแบบเป็นหน่วยเลย สบายดีพะโล้
เอาจะว่าอือมาแต่ไสบ่ยาย
ซื้อแล้ว
ซื้อในอันนี้เนี่ยเขาป่าเข้ามานี่ อ๋อ
เฮ้ยมากินแล้ว
พุ่นน่ะ พี่มาพี่มาพี่สบายดีปะลุงแล้วมาพี่
สบายดีปะลูกนะลูก
โว้
บ่ซื้อมาให้กินดอกบัดนี้ข้อยบ่ซื้อมาให้กิน
ไก่แม่ป่ารุ่ง
โอ้ยขนมเต็มปาก
อันนี้เหรอ
เว้าก็จนบ่อยากออกปะลุงเอ้ย
ปังนะ
<laughs>
มือข่อย
กำลังสิเฮ็ดหวานบักอือปะลุงเอ้ย
ตัวสิเอาอันนี้ออกได้ก็ คืออะไร
ป๊าดโซลีลา มันมันดำ
เป็น
อันแม่น้องมอสสิเฮ็ดหวานหวานอันไหนสุกินบ่เลยหวาน โจ้บักอื้อ
หนึ่งเลย
หวานโจ้อึด เฮาก็เฮ็ด
แช่แช่
เฮ็ดบ่ยากปานใดบ่เลยนึ่งไปนึ่งก่อนแล้วว่าไปต้มก่อนหวานน่ะ
หนึ่ง
นึ่ง
เอาไปหนึ่งเอาไปต้มก็ได้หนึ่งใส่กับเขาแซ่บ
อ๋อ
ว่าไม่เหยียบกันบ่
บักอื้อก็เบิ่งคือสิบ่อยากมันปานใดบ่เลยเอ้ย
ยังเหยียบกดมัน
บางอีหลี
มันเนาะ
ตอนนั้นก็ฝนตกพลอยบ่ลุงแซ่บจะเฮ็ดหยังแซ่บนะฮะ
แซ่บมีดปาดมือจะได้แซ่บ แซ่บอย่านะลูก
ซื้อของซื้อกะทิกับน้ำตาลมาให้
เออเหนียวเนาะ
กำลังเตรียมมันเหนียวเขาจะว่ามันเหนียวมันสิมันหรือบ่มันนี่นะข้อยก็บ่ฮู้
เหนียวเหนียวเลยเนี่ย
เหนียวบ่
เหนียวละมันบ่
มันบ่จักมัน
นั่นเฮ้ย
เล่นได้แหละน้องมอสก็บ่ฮู้ <laughs> จักสิมันจักบ่มันบ่ลงให้บักอื้อก็ได้
ไม่มันไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้าเบิ่งวัดปรุงเด้อปรุงเด้อ
เอาเห็น เอาเห็ดแนวละอยู่บ่วะ
บ่ได้ใหญ่ อันเมื่อวานนี่ลมแห้งอยู่บ่ยายทางนี้นะ
ไม่มึงแนวก็บ่ฮู้เขาสิไปล่ะเสือกดึงไว้ อ่ะก็บ่คงจะได้สู้กระได
เอ อตก จะใส่เสื้อปะลุงเอ้ย อันบักฮุงอยู่บ้านหลังสีเขียวนะกกงามๆน่ะล้มไปสองกก
เริ่มเมื่อวาน
บ่มีกกบักฮุงเลยบ้านนี่
วิ่งกกหูได้
อันเมื่อวานนี่ก็ลมแห้งแห้งปะลุงเอ้ย
คนเลยจะมาหาเสือก
ข้ามขึ้นกับเสาเอื้อยเมื่อวานนี่ก็ได้อยู่บ้านหลังสีเขียวกกบักฮุงแม่ย่าลง
นั่นได้หมาก อะไรหมากกำลังชุกนั่นนั่นนั่นสีแดง
มาอื่นเตรียมมากินเลยเด้อ
นั่นนี่ หมากก็มันกำลัง
บักฮุงเอ๊ะ มื้อ
ลูกไก่
อื่นว่าซั่น
มาอื่นข้าวซิบีดมาอื่น
อันบักฮุงเฮาสุกแล้วปะลุงเอ้ยบ่มไว้มันยังหวาน เอ้เหลืองแล้วปะลุงเอ้ยน้องมอสก็ถ่าลายมือเติบ ลายเดือนบัดละกะ <laughs>
เอาที่ได้กินแล้ว
มันข้นบ่ได้จะใส่เสือกเอาจนไหม้ค่ำปะลุงเอ้ย
กิน
กกบักฮุงเขาเจ้าหล่นละมันเอ็ดลายอีหลีว่านี่นะ
โอ้ยทั้งลมทั้งฝนเนาะ
ลมแห้งแห้งปะลุงเอ้ยทั้งลมทั้งฝน
ใส่เลย
ลมร้องว่านี่นะ
เจ๊เจ๊ เนี่ยจะเอาเตาเอาพา เอาขึ้นใส่เตา
โอ้กกกล้วยเฮาปะลุงเอ้ย งามอีหลีเนาะยังบ่ขึ้นจักเทื่อเลยของโกของน้องมอสนะ
เหมาะนะใส่อะไร
ฝนตกพลอยปะลุง
นั่นอัน
กำลังปรุงน้ำกะทิปะลุงเอ้ย ใส่น้ำตาลใส่กะทิลงไป อันสุกแล้วปะลุงเอ้ยหนึ่งมื้ออื้อเฮาหนึ่งมื้ออื้อกับข้าวนะสุกแล้ว
แต่สิกวนใส่กับอันน้ำกะทิลุง
อืม มันจะทากวนใส่กับน้ำกะทิ หักหนึ่งข้าวใส่น้ำปะลุงเอ้ยเฮาก็เฮาก็จะฮู้แน่
ใส่เขา ใส่เขาน้ำ เป็นอะไร
อืม
ว่าจังแขนปะลุง
ใส่ข้าวไปน้ำป้าตกไก่ไก่อยู่หน้านะ ไก่ไก่ปอน้องมอดไก่ป่าปะลุงเอ้ย มักเลี้ยงไก่ป่า ไก่ป่าไก่โต มันหวานบ่พ่อบ่
เฮ็ดว่าก็ต้องเอามันหวานแต่ว่า
อ๋อ
เนาะ
อันนี้สอบยังห้ำบ่นี่นะ
สองห้ามมันไม่ประเดก
เฮ็ดแล้วแล้วปลาแดงนะ
แล้วได้เนาะประเดก
เออได้ปลุกหนึ่งปะลุงเอ้ย ได้กระถางหนึ่งเอาใส่กระถางน้ำไว้
ข่อยบ่มีแนวใส่
ปลาแดกบ่มีน้ำใส่ปะลุงก็เลยใส่กระถางน้ำไว้
เป็นเนื้อหวานเลยน้องอย่างเอ้ย
ฝนตกแดด
โอ้ยปรุงเถิดหิว <laughs> อยากกิน
มาตัวน้องเยี่ยมอยากแห้งคุ้มแม่แล้ววะนี่ <laughs>
บอกให้เห็ดก็ได้โดนเลยนะ
อืม เขียวน้ำกะทิปะลุงเอ้ย
เดี๋ยวน้ำสะก่อนใจเย็นขึ้นน้ำลวกไก่
แม่น
น้ำลวกไก่ก็จะเย็นนะคะ
หนึ่งอื้อมันหนึ่งอื้อก็เป็นสมองปะลุงเอ้ย
ใจเย็นนะ
เออใส่ข้าวอัน ใส่ข้าวลงก่อนบ่ลงใส่ข้าวกับบักอื้อ
ไอ้เหยียบเด้อแป้นไปนะ
แค่นั้นนี่
อืม
ครั้งแรกเลยที่เห็นแม่น้องมอสเฮ็ดอันโจกอื้อสู่กินบ่ลุง
ยังว่าบ่เคยได้กินเถื่อบ่
เคยหากว่าบ่เคยเห็นเฮ็ดจักเทื่อนะ ใส่ข้าวไปนำ ใส่ข้าวนึ่ง
หนึ่งสิกับบักอื้อ
อืม
อืม บัดนี้เราจะมาเคี่ยวใส่กันเนาะป่ะลุง อื้อแตนแตน
ลูกสาวขอจะได้ไปล้างหัวแล้ว
<laughs> น้องเยี่ยมตอนนี้เร่งรีบเลยหิวข้าวแห้งว่าซั่น อยากแห้ง
มึงเงียบเบิดจะบ่ถ้วยหนึ่งหิวแห้งนะ
มันแหละแหละกิน
ฟ้าฟังเสียงบ่ลุงพุดออกออกออกคักขนาด
มึงมัดจือไว้เด้อมาใจเห็ดให้แม่จะกิน
<laughs> ไอ้น้องมอสเฮ็ดให้เมียกินอยู่บ่
เอาลำเงียบอ่ะ เยอะ
อ่าบ่แม่นสนามหลายเพิ่นบ่ยายบ่เนาะมีแต่น้ำกะทิ
จะหมักสดน้ำจะกระสด
เขียวบัดนี้ อ่าเป็นตาแซ่บขนาดบ่ลุงเอ้ย หวานบักอื้อโจ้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 บักอื้อไหม
โจ้มักอื้อ
อืมต่อ สังเกตน้องเยี่ยมถาแฮงหิวแฮง <laughs>
โอ้ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวสอดไหมขออยู่สอนสอนเงา
กำลังโผดลงใจเย็นใจเย็นจักหน่อยก็ได้กินแหละ
สอนเงาเออ เยี่ยมอย่างแห้ง
เราก็ติดล้างหัวก่อน
มื้อเช้านี้น้องเยี่ยมไปหาเห็ดหาเห็ดเห็ดเห็ดอิหยังก็ออกนะเห็ดปวก
เออ
มันออกแล้ว
ไม่เขาจนเมื่อยกินเลย
เดี๋ยวนี้เลย มันออกอีกแล้วบ่
เออ
ไม่ได้ว่ามันออกแต่สุดตัวพุ่น ปลากำลังแขนลงเขียวไปเขียวมามันก็สิแขนเอง
แม่น
บ่ได้ยากเด้ซะนี่
โอ้ได้ยากจบอื่นขอให้มีแต่กะทิ
อืม ขอให้มีกะทิเนาะ
อืม
สีน้ำตาล
กะทิก็สิบกว่าพัน
ใส่ข้าวน้อยนึง
ปลาแต่ใส่ข้าวหน่อยหนึ่งเป็นตาแซ่บลงกำลังแขนเนาะแตกตุบตับตุบตับอยู่
พ่อมัน พ่อมันมีสีสันเขาฮะ
คลิปภาพโคตรโพดลงแต่นะยังบ่ทันเละเลย
อ๋อ แซ่บๆเลย ชิมอยู่ผ่านแล้วบ่ เป็นไง
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
คือบ่ให้น้องเยี่ยมชิมวะ
อืม
<laughs> ถ่ายกินเลยบ่น้องเยี่ยมวะ
พิมพ์พิมพ์
อ่าตะแขนกำลังแขนไปลงให้แตกคักขนาด
เจะจะเอาน้ำแข็งกว่านี้ก็ได้
แขนแขนกว่านี้ก็ได้เนาะ
โอ้ยพอแล้ว
แม่น
พอดีเลยยะพูดนั้นน้องเยี่ยมบอกให้พ่อเลย
จะมักแล้วแล้วอ่ะ
<laughs> แม่น้องมอสว่าจะเอาแขนกว่านี้ก็ได้น้องเยี่ยมว่าโอ้ยพอแล้วว่าซั่นน้องเยี่ยมว่า
มันแล้วมันเย็นมันก็แขนละยายเอ้ย
หืม
มันเย็นมันก็แขนละ
<laughs> บ่แม่นอันบ่แม่นคนเร่งรีบหิวอยากแฮงบ่
เห็นจะหิวแห้งบ
อืม่
จะเล่งข่อยนะ
อืม
เอออยากแห้งก็ลุงเลย
บ่แล้วปรุงแล้ว
ไปน้องมัดรถจะรถ
ไก่ไก่ไก่อยู่นั่นมีจักตัวก็ยายไก่เฮานะ
ไก่ไม่ใช่
เอามีเท่านี้สามตัวนี่
เหลือไก่สิบสาว
ฟ้าตัวไก่เป็นสีเป็นซาวบ่ลุงครับมีแต่ไก่แบบนี้
ไก่เจ๊
มีแต่ไก่แจ้ไก่ต่อบ่ลุงเอ้ยพอพอน้องมอสเพิ่นมักเลี้ยงไก่แจ้ไก่ต่อ
ไก่โต
แม่น แล้วเรียบร้อยบ่ลุงเอ้ยแซ่บๆมาบ่ลุงกินนำกัน แซ่บๆมื้อนี้
สบายก็เป็นไง
แซ่บหน่อยหลับแล้ว
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว ลุกมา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  <laughs> พอดีเลยเพิ่นนอนเพิ่นลงเลย
ไปซุปพอดีแล้วด่าเลย
ป้าแต่ตื่นมากับพ่อมเลย พุ่นนะ ส่งเพิ่นนะนะ
สบายดีปะลูกอีกรอบเนาะ
ตักตักตักสิถ้วยนะตักสิถ้วย
ไป มาขอตาขาย
บอกแต่
ตาเองลูกพ่อ
ไปตักใช่ป่ะนี่
ตักใส่ลูก
หมอ
ไปตักอยู่หมอ
ตักแล้วลูกหมอ
อยู่ตัวไม่ใหญ่ตักไปตักอยู่หมอไปลงเลย
มากินด้วยจ้ะ
กินกิน
ตาลูกตา
มันเหยียบเอาถ้วยมาหยิบถ้วยหนึ่ง
ตาลูก
แบบ เดี๋ยว มาขอตักนะ
เอาถั่วใหญ่นะ
บ่ถ้วยหน่อยกินเบิดก่อนค่ะ
สิเขาลายตือบวนหน่อยหนึ่ง
ยังหมอกก็ถั่วเลย
เอานี่เอานี่
มากินกิน
เดี๋ยวหอ
มาต้องมีอยากหายตื่นมอนเพิ่นเอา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 
นะครับเนาะ บุญนาเนี่ยสู้อะไรเห็ดบ่เป็นคืออีนา
กินหวานทางน้ำตาเลยแสบหน่อยนะพ่อลุงเอ้ย
อ่า
ตื่นมาต้อง
ไปอีกไป
อย่าไป
ได้หาย
ไปอีกลูกไปอีก
ไอ้กันนะ สบายดีป่ะลุง
ตื่นมาต้องได้หายอย่างหน่อยนึง
ตื่นมาต้องหายคันบ่คันบ่หายเลย
โอ้ย น้ำตา
คือสิบ่ตื่นนอน
คนจะมาอีกแล้วนะครับเนาะ คนตกดูนะครับเนาะ
แซ่บบ่
เอาลูกเอา
มันฮ้อน อืมแซ่บไปยาย
เฮ้ยไก่ชิโจ้ของเฮา
เชื่อ
แซ่บบ่
อืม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  เรียกฝา
มันก็
เอาสองถ้วยบ่จันนะ อืมคนมาแล้ว โอ้มืดแล้ว
เชื่อ
หอนบ่ลูก หอนอยู่ เปล่าซะก่อน อืม
คนมาแล้วไปลงป้าโถ
เอาที่จะลาบไก่กินแล้วไหม
มืดมืดเบิด
อืม กินเก่งนะลูกเนาะ ไปซะก่อนมันเย็นซะก่อน
ฮะอืม
เย็นซะก่อน
เป่าก็มันหอนนะ
ไปซะก่อนลูกหล่ะ เต้าเต้าแห้ง งอจะมาได้
เพิ่มเกลือนไปแล้ว
กินกิน
มึงมึงลืมกาแฟมา
หืม
มึงกาแฟขีดหลุดมึง
อืม
เออเจ้า จะลืมผักแพรลูก
จะ ได้ลืมกาแฟ
อืม
อืม
แม่นอยู่ลูก
แล้วน้องเยี่ยมแซ่บบ่ ให้จะให้จักปุ๊
ไปหาโผล่ไปเลย
แต่
แซ่บปะลูกวะ เมื่อนั้นนางดานเห็ดอันเพิ่นใส่อัน เปลือกมันอะ
ไปวันนี้ ไปวันเนี่ย
ไม่เปลือกเพราะ
หวานอันนี้แหละหวานอื้อเลยเพิ่นใส่เปลือกมัน
อืม
ไม่อยากชี้แงะ
อืมมีหอนในใหญ่เลย
มันคูใส่เด้
อืม ใส่เปลือกมันเหมือนแนวใส่
อย่างแงะนะ
อืม
เอาขึ้นสูงๆจ้ะลูก
เสียดายเยี่ยมมันจากฮอดอืม
เย็นแห้งเหนียวเขาแล้วนี่
อืม
นะเบิ่งเย็นแห้งเหนียว
ครับ
สองเถื่อได้ได้กิน หวานอื่น เบิดบ่ทั้งหมดครึ่งหม้อ
เอามาบุดดอก น้องเยี่ยมได้ผัวอยากแห้งแห้ง
น้องลองเยี่ยมกินเบิดเขาบ่ได้กินดอก
อิ่มแล้วเบิ่งน้องเยี่ยม
อันนี้ก็ใส่เขาคือกันค่ะ อ่าแสบกินเก่งเด้อแสบหน่อยแม่น แสบบ่ลูก โอ้ยแสบแหง
หากตื่นนอน
ตื่นนอน เลยยังงอแงแน่ เอ้อไม่ไม่ชิมเด้อคำนี้เด้อ เด้อ ไม่ชิมเลยเด้อ
คือช่างสวยมั้ย
เอ้ยชอบสวยก็อีนั่งแล้ว
มันก็เบิดกันโต
ฮอดในน้องมอสสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
โตใหญ่
ช่องน้องมอสในเด้อปะลุงถ้าบ่คลิปหน้าปะลุง
ไปดี
สบายดี